เมื่อไหร่แต่งงานครับ
อายุ25ใช่ไหม
อธิษฐานอธิษฐาน
ขอให้แต่งงานเร็วๆ เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยคิดอย่างไร
โอ้ยพระเจ้าตอบกลับมา
โอเค
ปีนี้อายุ36แล้ว
อาจารย์ยุ้ยมีอันนี้ด้วย
อ๋อจ้าจัดมาใช่ไหม
จะยุ้ยพูดอะไรหน่อย
ไม่ต้องใส่ไมค์หรอกเสียงฉัน
เย้งยังถ่าย
หน่อย
ถ่ายต่อ
เร็ว
ถ่ายต่อ
เดี๋ยวนะ
จะได้เข้าด้วย
นี่อ่ะ
จ้าจัดมาใช่ไหมน้องจ้า
ช่วยกัน
ขอบคุณทุกคนนะคะ
อาจารย์ยุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
โอ๊ยจะบอกนะชุดบิกินี่ฉันจะไปอยู่
เด็กมาต้องไปแอบใส่คนเดียว
ไปซื้อซิลิโคน
ลองให้ดูหน่อยนะลองให้ดูหน่อย
ชุดว่ายน้ำ
รู้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพูด
อ๋ออะไรล่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณแอนดี้
ใครเพื่อน
มาแล้วก็สั่งนี้คนเดียวไม่คิดถึงคนอื่น
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
No, thanks for coming. Thanks for joining us. ขอบคุณทุกคนค่ะ
แชร์นะ
อันนี้จากพี่ก๊อฟจากตี
แล้วก็โอ
อาจารย์ยุ้ยอาจารย์ยุ้ยเค้กอะค่ะ
แกะเลย
เค้กเขาจะมีพี่ก๊อฟพี่โบพี่ติด้วย
เดี๋ยวขอไปถ่ายตรงนั้นได้ไหมเดี๋ยวพี่ขอถ่ายก่อนขอถ่าย
อย่าเพิ่ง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 เร็ว
แกะเลยฉันไม่ว่าใส่เลยปะวะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
อ่านวิดีโอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
กูรู้
อันนี้เนี่ย
บ้านใช่ไหม
ไม่ใช่อันเนี้ยเห็นเรานึกถึงอาจารย์ยุ้ยเลย
ด้วย
ไอ้ใกล้เคียงอ่ะ
อ๋อ
นิสัยแม่กะละแม นิสัย โอ้โหนิสัย
อะไร
ใส่ว่ากะละแม
ไม่รู้ใช่เหรอดี
กะละแม
มันซ่อนอะไรเปล่า
มันซ่อนอะไร
ข้างในทองหรือเปล่า
ขอบใจ
ข้างในทอง
นี่จากใครนะ
จากโบก๊อฟ
แล้วก็ตี
สุดๆ
นี่เขาไม่ได้มันจ่าจ้า
อันนี้ลองนะ
ไม่ลองนะชิ้นที่สอง
แจ๊คจะเข้าช่องเลยครับ
แจ๊
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวไป ชิ้นที่สอง คิดว่า เดี๋ยว คิดว่าข้างในเป็นอะไร อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่เว้ยอันนี้ใหญ่
ของใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวชิ้นที่สามเรา
ถ้าเป็นจีสติงคงหลายตัวอยู่อ่ะคงลองไม่หมดในคืนนี้
จีสติงไม่ได้หรอกเป็นสิวเยอะ
สวยมากตูดแดง
อายทายก่อน
ไม่ทายอ่ะ
ทายนี่เร็ว
นี่เพื่ออะไรจะโมโหนะเนี่ย
อันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
นี่คิดไอเดียเลย
อ่ะให้เอาไปกิน
เดามาดิเดาว่าคืออะไร
เออ
ผ้าเช็ดตัว
โอ้โหต่
ตัว
พี่โบ
เฮ้ยมัน
อ่ะยังไม่ได้เห็นพี่โบเลย
เอออันนี้ดีกว่า
เช็ด
ำชิด ใช่สามคนชิดเลย
I said mochi. เออ
อ๋อหมอชิดหมอชิด
หมอ
หมอชิด
หมอชิด
โอ้โห
โอ้โห
แน่
อะไรอ่ะฉันด้วย โอ้โหนะซื้อแต่ละอย่างเนี่ยเอาตังค์มาให้ฉันแล้วโอ้ยดีโอ้โหขอบคุณขอบคุณ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเจ๊ก็บอกเจ๊เลยกระเป๋ากีฬา
ไหนไหนกระเป๋าเอาใหม่
อันนี้ดีไหม
อาจารย์ก๊อฟตั้งคู่กันหน่อยเร็วเอาไปกลับกับไปใหม่เร็วๆไปกลับกับไปไหนเร็ว
อันเนี้ยมันตัวจริง
อ่า
อันนี้แบบบางครั้งนี่จะไปอ่อยอะไร
อ่า
จะไปฟังกี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ขอบคุณ
ไปทำอะไรฟังกี้
ฮะ
ไปนั่งหลับไปนั่งหลับ
ขอบคุณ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 มากอันเนี้ยเอาไป
อ่ะชิ้นที่สาม
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่า
ไปถ่ายหน้าตาเค้กก่อนเลยต้องการ
พอแล้ว
มีจีสติงเอา
พี่พูดไปถ่าย
ไปถ่ายหน้าตาเค้กก่อน
ถ่ายเค้กเก็บไว้หน่อย
ออกไปไม่ได้
มีวิดีโอหรือถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยว
I said in English.
ดีดีนี่ ดีนี่ พวกเธอทุ่มทุนกันมากเกินไปหรือเปล่า ใครคิดเอางี้ดีกว่า
อันไหน
ไม่ได้ขึ้นอ่ะ
อันเนี้ยแพงอันเนี้ยถูก
ดีดีดี
อันเนี้ยไม่ถูกด้วยเนี่ยตรงๆอัน20
อันนี้ร้านเขาปิด
บาทเออมันขออ้อนวอนเนี่ยอ้อนวอน.